ครับผมมาเบิง หนึ่งทับสองเด้อเบอร์หนึ่งทับสองมาแต่นี่ อ่าหนึ่งทับสองความกว้าง นะครับเก้าสิบเส้นนิดๆคือกัน นะครับผม เก้าสิบเส้นนิดๆคือกัน นะครับผมความยาวนะครับความยาวออกจากม้วนแล้วอยู่สามสิบเมตร อ่า โดยประมาณซ้ำกันนะครับกับสามทับสี่นะครับผมใส่ลวดนะครับใส่ลวดเบอร์หยังเบอร์ยี่สิบห้าเด้อครับเด้อเบอร์ยี่สิบห้า นะครับผม เบอร์ยี่สิบห้า ลวดนี่หนาอยู่ ศูนย์จุดห้าห้าเด้อครับเด้อหนึ่งทับสองนี่ นะฮะ ส่วนตานะครับ ตาของตะแกรงนะครับตาของตะแกรง ก็อยู่ประมาณ สิบห้ามิล โดยประมาณนะครับสิบห้าคูณสิบห้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเลย สิบห้าคูณสิบห้า เบิ่งกันชัดๆเบิ่งกันอีกรอบ สิบห้าคูณสิบห้า อ่า ส่วนน้ำหนักหนึ่งทับสอง อ่า ส่วนน้ำหนักหนึ่งทับสอง จะอยู่ประมาณห้าโล นะครับผม อยู่ประมาณห้าโล นะฮะ กันเลยห้าโลไปว่า นักกระดาษคือกัน นะครับ ส่วนพ่อแม่พี่น้องอยากได้ตะแกรงนะครับ อยากได้ตะแกรง เอาไปกันไก่ นะครับ กันงูกันหนูนะครับติดต่อได้ครับจากบริษัท SteelMetal นะครับผม นะฮะ กดไลค์เข้ามาได้เลยนะครับผม SteelMetal นะครับ ตะแกรงเหล็กฉีกราคาเป็นกันเองนะติดต่อได้ทั้งสามเบอร์นะครับผมแม่พี่น้องนะครับ ไม่ว่าเป็นเบอร์ถึงเบอร์กลางเบอร์ล่างนะครับผม subscribe ได้ครับอ่า SteelMetal มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อ่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับ